สวัสดีครับดีดกีตาร์ถูกๆอย่างไรให้เสียงออกมาดีนะครับการที่เสียงดีไม่ดีเนี่ยนะครับกีตาร์ก็มีส่วนนะโอเคกีตาร์แพงมันดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้กีตาร์ถูกอยู่เนี่ยวิธีการดีดจึงสำคัญมากในการที่เราจะเค้นเสียงที่ดีออกมาได้นะครับการเค้นเสียงที่ดีนะครับในเทคนิคของผมก็คือเราจะไม่จับ pick แน่นมากนะครับ การจับ pick จะสัมพันธ์กับแรงที่ใช้ในการดีดทีนี้แรงเท่าไหร่ถึงจะสามารถดีดโน้ตได้เสียงดีนะครับอันดับแรกคือเราต้องรู้ก่อนว่าน้ำหนักของมือเรานะครับน้ำหนักในการที่เราจะขยับเพื่อที่ให้ pick เนี่ยวิ่งผ่านสายได้ดีที่สุดเนี่ยคือน้ำหนักจุดไหนนะครับสายแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความตึงที่แตกต่างกันดังนั้นการตึงของกล้ามเนื้อกับแรงตึงของสายมันจะสัมผัสกันที่จุดที่เป็น golden touch นะครับผมเรียกว่า golden touch ก็คือจุดที่เราค่อยๆออกแรงนะครับลองออกค่อยๆออกแรงเอา pick แตะสายนะครับแล้วค่อยๆออกแรงดูนะครับแล้วเราจะรู้สึกว่า ถ้าเราไม่เปลี่ยนองศาเนี่ยมันจะค่อยๆยันลงไปอย่างนี้แต่ถ้าเราหาองศาเจอเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ย พอเริ่มออกแรงปุ๊บ pick มันจะเริ่มไหลออกมานะครับเพราะว่าจุดหนึ่งเนี่ย แรงที่เราออกแรงไปปุ๊บบวกกับแรงของสายแล้วก็มุมองศาของ pick เนี่ย นะครับในจุดที่มันพอดีกันจริงเนี่ยมันจะทำให้ pick เนี่ย แล่นออกไปนะครับจากสายโดยธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องไปสะบัดอะไรมากมายเลยนะเราแค่ออกแรงให้ถึงจุดหนึ่งแล้วเราก็ เอียงองศา pick ให้ถูกต้องนะครับมันจะไหล นะครับ ถึงเราจะดีดแรงเท่าไหร่ก็ตามนะครับเราจะสัมผัสได้ทันทีว่านี่แหละคือองศานะครับบวกกับแรงที่เราใช้ณจุดนี้นะครับ นะมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำให้สายเนี่ย กระพือได้แรงมากโดยที่เราไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับนั่นคือจุดหลักของการที่เราจะดีดให้ได้เสียงดีๆนะครับพอเราได้ปุ๊บเราก็ เนี่ยเริ่มดีดแรงขึ้นนะครับ เราจะรู้สึกได้ทันทีว่าพอเราดีดแรงขึ้นแล้วเนี่ยมันจะไม่มีแรงกระแทกส่งกลับมาหามือเราเพราะว่าเทคนิคที่เราใช้ในการถ่ายเทน้ำหนักพวกนี้เนี่ยนะครับมันสำคัญต่อการพัฒนามากนะครับดังนั้นทั้งดีดขึ้นและดีดลงนะครับเราสามารถที่จะใช้วิธีการเหล่านี้ได้ครับผมลองเอาไปฝึกดูนะครับ